ลองทายใจว่าจะสนิทกันแค่ไหนนะครับผม ถ้าต้องเลือกตัวอักษรภาษาอังกฤษ A ถึง Z จะได้ตัวอะไรครับ
มีไม่กี่ตัว อ่านใจฉัน
ขอใช้พลังก่อน
ถูก
P
M MeAndWho
โปตัวปลอม
Monster Next Door
อ๋อ
ตัวเลขครับ0ถึง9ครับผม
พี่ว่าเธอน่าจะชอบเลขนี้
อ๋อชอบเรื่องนี้เหรอ
8
สอง ทำไมถึงคิดว่าฉันชอบแปด
ก็เธอชอบเลขโค้งเส้นโค้งๆอ่ะลายเซ็นเธอก็โค้งเหมือนเลข8เต็มไปหมด
สองก็โค้ง
ก็โค้งก็ได้
สัตว์หนึ่งชนิดครับ
อ่ะ
เฮ้ยได้เลยเหรอ
ได้เลยต้องรู้แล้วแหละ ถ้าไม่รู้นะ
มันมีหลายตัวนะ
ตัวเดียว นกยูง
กระต่าย
อะไร
ซีรีส์ที่ชอบครับผม
โปตัวปอเมียน
โปตัวปลอมเมียนฮูเห็นไหมถึงทุกอย่างจะไม่ตรงแต่นี้เราตรงกันอยู่แล้ว
ก็ขอฝากซีรีส์ของพวกเราสองคนด้วยนะครับ กับโปรเจกต์ใหม่ของ WeTV Original นะครับ ชื่อเรื่องว่า MeAndWho โปตัวปลอมครับ
สามารถไปดูตรงกันได้วันศุกร์ 2 ทุ่มครับ
ดูได้ที่แอป WeTV เท่านั้นนะครับฝากด้วยครับ